สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ เอ็ม วี ใหม่ล่าสุดของ LISA ในช่อง Lily Film ที่เธอ cover เพลงสุดโรแมนติกอย่าง My Only Wish ของ Britney Spears ซึ่งเธอตั้งใจมอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับแฟนๆ ของเธอในวันคริสต์มาส แน่นอนว่าเมื่อ เอ็ม วี นี้ออนแอร์ได้รับความสนใจอย่างมากมาย แม้แต่ขนาดแฟนๆ ของเจ้าของเพลงอย่าง Britney เอง ถึงกับชม LISA กันมากมาย และชื่นชอบการนำเสนอ My Only Wish ฉบับ LISA ที่นำเสนอบทเพลงนี้ออกมาได้อย่างน่ารักและงดงาม แต่แฝงไปด้วยความโรแมนติกสุดละมุน ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่าทุกๆ ปีในวันคริสต์มาสเพลงนี้ที่ LISA cover ขึ้นเพื่อมอบให้เป็นของขวัญสำหรับแฟนๆ จะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่แฟนๆ จะจดจำและฟังในทุกๆ ปีของวันคริสต์มาสอย่างแน่นอน นอกจากนี้สื่ออินเตอร์ยังให้ความสนใจกับผลงานชิ้นนี้ด้วย โดยสื่อได้เขียนบทความเกี่ยวกับผลงานชิ้นนี้ของ LISA แอดมินขอหยิบยกบางช่วงบางตอนมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง สื่อกล่าวว่าในช่วงเวลา เก้า เดือนที่ผ่านมา ไม่มีวิดีโอใหม่ใน Lily Film Official แต่ทันทีที่ LISA ประกาศต่อสัญญากลุ่มกับทาง YG Entertainment เธอได้มี เอ็ม วี สุดพิเศษนี้ขึ้นมา แน่นอนว่าสมาชิกทุกคนของ Blackpink เซ็นสัญญากลุ่มกับทาง YG ส่วนสัญญาเดี่ยวกิจกรรมเดี่ยวของพวกเธอ YG ไม่มีสิทธิ์จัดการหรือเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ สื่อจับโยง เอ็ม วี คริสต์มาสของ LISA บอกเป็นนัยถึงความรักสุดโรแมนติกด้วยหรือไม่ น่าสังเกตว่าในช่วงของ เอ็ม วี ถ่ายทำที่สถานที่ต่างๆ ในเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส นอกจากอิริยาบถที่น่ารักของ LISA ในชีวิตประจำวันของเธอที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสแล้ว ช่วงเวลาหนึ่งใน เอ็ม วี มีการถ่ายทอดเรื่องราว นั่นคือช่วงที่มีชายหนุ่มปรากฏตัวขึ้น และสบตากับเธอใน เอ็ม วี ช่างสุดแสนโรแมนติก ทั้งคู่สบตากันอย่างรักใคร่ ไม่เพียงเท่านั้นในวินาทีสุดท้าย มีชายหนุ่มนิรนามปรากฏตัวขึ้น พร้อมมอบดอกกุหลาบให้กับ LISA ซึ่งภายใน เอ็ม วี LISA รับอย่างอ่อนโยน พร้อมเผยรอยยิ้มให้กับบุคคลนั้นอย่างอบอุ่น รายละเอียดใน เอ็ม วี นี้ทำให้เกิดการคาดเดา ว่า LISA ไม่ลังเลที่จะแสดงความสัมพันธ์อันโรแมนติกกับแฟนหนุ่ม ที่มีข่าวลือว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกัน ถึงแม้ใน เอ็ม วี จะไม่มีการเปิดเผยตัวละครสำคัญที่ LISA ตามหา แต่ยังคงมีการคาดเดาในหมู่ชาวเน็ต ว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร เนื่องจากสถานที่ทุกอย่างอยู่ในปารีสประเทศฝรั่งเศส นั่นจึงทำให้ชาวเน็ตคาดเดาว่าชายหนุ่มที่ครองใจ LISA คือคุณเฟเดริกอาโนหรือไม่ เนื่องจากทั้งคู่มักพบเจอกันที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส และในช่วงหลังลิซ่ามักจะอยู่ในปารีสจนมีข่าวลือว่าเธอซื้อบ้านอยู่ที่นี่ เนื่องจากก่อนหน้านี้เธอมีการถ่ายภาพกับเจ้าเลิฟสุนัขตัวโปรดของเธอ ในขณะที่อยู่ในฝรั่งเศส นอกจากนี้แฟนๆยังพบเจอลิซ่าบ่อยครั้งในปารีส เมื่อเธอไปรับประทานอาหารหรือช้อปปิ้ง ข้างกายของเธอมักจะมีบอดี้การ์ดที่ทำงานให้กับครอบครัวอาโน และบางครั้งยังเป็นบอดี้การ์ดประจำตัวของคุณเฟเดริกอาโนที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับลิซ่า อย่างไรก็ตามแฟนๆทั่วโลกต่างชื่นชม เอ็ม วี สุดโรแมนติกนี้ และชื่นชมในการแสดงอารมณ์ของลิซ่าที่ถ่ายทอดออกมาอย่างน่ารัก นี่ขนาดว่าเธอยังไม่เคยมีผลงานทางด้านการแสดงอย่างเป็นทางการมาก่อน แต่เมื่อลิซ่าถ่ายทอดอารมณ์การแสดงใน เอ็ม วี My Only Wish เธอกลับทำได้ดีแบบไร้ที่ติ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆแอดต้องขอแสดงความยินดีกับลิซ่าที่เธอมีผู้ติดตามบน ไอ จี ถึง หนึ่งร้อย ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า นับว่าเป็นการสร้างสถิติใหม่อีกแล้ว เธอเป็นศิลปินด้านดนตรีคนแรกของเอเชีย เป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกรวมไปถึงเป็นคนไทยคนแรก ที่มีผู้ติดตาม ไอ จี ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำความทรงอิทธิพลของลิซ่าได้เป็นอย่างดี แฟนๆทั่วโลกต่างร่วมยินดีในความสำเร็จนี้ของเธอ พร้อมเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับลิซ่าใน ไอ จี กันอย่างเนืองแน่น แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ